สำนักข่าวรอยเตอร์ครับรายงานเมื่อวันที่ 7 เมษายนนะครับว่ากองทัพอิสราเอลได้ขยายการควบคุมในพื้นที่ฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่อง โดยปัจจุบันนั้นสามารถยึดพื้นที่ได้มากกว่า 50% ของพื้นที่ทั้งหมดของกาซาหลังจากที่กลับมาดำเนินการปฏิบัติการทางทหารอีกครั้งในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดยได้ขยายพื้นที่กันชนที่ติดกับพรมแดนอิสราเอลจากเดิมที่ลึก 1 กิโลเมตร เป็น 3 กิโลเมตรในบางจุด ซึ่งถือว่าเป็นการปรับยุทธศาสตร์ใหม่ในการป้องกันการโจมตีจากกลุ่มฮามาสที่ยังคงต่อสู้เพื่อรักษาความอิสระในพื้นที่นี้ ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลได้เปิดเผยแผนการสร้างระเบียบใหม่ในฉนวนกาซาซึ่งจะตัดขาดเมืองราฟาในตอนใต้ของกาซาออกจากพื้นที่อื่นๆเพื่อเพิ่มความสะดวกในการควบคุมพื้นที่มากขึ้นคำสั่งอพยพที่ออกมาในหลายพื้นที่ภายในฉนวนกาซาทำให้ชาวปาเลสไตน์หลายแสนคนต้องย้ายถิ่นฐาน โดยมีรายงานจากหน่วยงานช่วยเหลือระหว่างประเทศในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาว่ามีชาวปาเลสไตน์พลัดถิ่นมากถึง 140,000 คนจากเมืองราฟาเพียงแห่งเดียว การขยายพื้นที่ของอิสราเอลได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตของชาวปาเลสไตน์ที่ต้องเผชิญกับความยากลำบากในการหาที่พักพิงและการขาดแคลนสารอาหาร โดยบางพื้นที่ครับถูกทิ้งระเบิดอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ชาวปาเลสไตน์ในพื้นที่ต่างๆ กล่าวว่าพวกเขารู้สึกเหมือนถูกกดดัน และถูกให้บีบออกจากบ้านเกิดเมืองนอน เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับการขยายอำนาจของอิสราเอล ในขณะเดียวกันนะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐได้มีการหารือกับนายเนทันยาฮูครับเมื่อวันที่ 7 เมษายนที่ทำเนียบขาว โดยนายทรัมป์ครับได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับสงครามในฉนวนกาซานะครับว่าต้องการเห็นความขัดแย้งนี้ยุติโดยเร็วและเชื่อว่าอาจเกิดขึ้นได้ในอนาคตอันใกล้ ทรัมป์ยังได้เสนอแนวคิดในการเปลี่ยนฉนวนกาซาให้เป็นริเวราแห่งตะวันออกกลาง ด้วยการนำกำลังสันติภาพของสหรัฐเข้ามาในพื้นที่เพื่อควบคุมการบริหารจัดการ และชาวปาเลสไตน์ย้ายไปอยู่ในประเทศอื่นๆ ซึ่งเป็นแนวคิดที่เขายืนยันว่าได้รับการตอบรับจากหลายฝ่ายแม้ว่าอิสราเอลจะสามารถเอาชนะกลุ่มฮามาสในเชิงทหารครับ แต่การควบคุมความมั่นคงในฉนวนกาซายังคงอยู่ภายใต้การบริหารของอิสราเอล เนทันยาฮูกล่าวว่าการสร้างความมั่นคงในพื้นที่เป็นสิ่งสำคัญ โดยที่อิสราเอลยังคงมุ่งมั่นที่จะนำตัวประกันอิสราเอลที่ยังเหลืออยู่กลับมา และกำจัดกลุ่มฮามาสอย่างเด็ดขาด โดยทั้งนี้ครับการดำเนินการของอิสราเอลและการตอบสนองจากการชุมนุมระหว่างประเทศ โดยเฉพาะจากสหรัฐยังเป็นประเด็นที่หลายฝ่ายจับตามองอย่างใกล้ชิด ในขณะที่สถานการณ์ในฉนวนกาซายังคงตึงเครียดอยู่ครับ